คุณกำลังติดตามรับชมรับฟัง เปิดตำนานที่จะพาคุณไปรู้จักกับเรื่องราวต่างๆ ทั้งที่คุณอาจจะเคยได้ยินหรือไม่เคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อน ในวันนี้ผมขอพาทุกคนมาร่วมกันเปิดตำนานไปพร้อมกัน กับตำนานเสาร้องไห้ อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี ความเชื่อของคนโบราณว่าเจ้าแม่ตะเคียนคือผู้ที่บำเพ็ญเพียรระดับหนึ่ง และเชื่อว่าจะให้โชคแก่คนที่ไปบูชาสักการะ โดยเฉพาะเรื่องการเสี่ยงโชค บางคนเมื่อได้สมหวังดั่งใจ ก็ไปแก้บน ใช้ชุดไทยสบายเฉียง เครื่องสำอาง ตามความเชื่อว่าเจ้าแม่ตะเคียนเป็นหญิงสาว ย่อมต้องรักสวยรักงาม อย่างไรก็ตาม คนไทยเชื่อและศรัทธาในพระรัตนตรัย เอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง พระนางตะเคียนคือนางไม้ ซึ่งในพระพุทธศาสนาคือเทวดาจำพวกหนึ่ง เป็นประเภทรุกขเทวา ที่มีวิมานในต้นไม้ บุญยังไม่มากพอที่จะได้ขึ้นสวรรค์ เป็นเทวดาชั้นสูง เมื่อถูกทำลายวิมานจึงโกรธแค้นหรือเสียใจ หรือต้องการอย่างใดอย่างหนึ่ง จึงทำให้ผู้คนได้เห็น ในแม่น้ำป่าสัก บริเวณอำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี มีตำนานที่อยู่คู่กับสายน้ำแห่งนี้มาอย่างยาวนาน ชาวอำเภอเสาไห้ได้ให้ความเคารพศรัทธา ถือเป็นสิ่งสำคัญประจำท้องถิ่นของอำเภอและจังหวัดสระบุรี สร้างความศรัทธาให้กับชาวบ้านเสาไห้ นั่นคือเจ้าแม่ตะเคียนทองหรือเสาร้องไห้ ตำนานเสาร้องไห้ ตามตำนานเล่าว่า เมื่อครั้งสร้างกรุงเทพมหานครเป็นราชธานี ได้มีการเกณฑ์เสาจากหัวเมืองต่างๆ เพื่อคัดเลือกเสาที่มีรูปร่างลักษณะงดงาม เพื่อจัดเป็นเสาเอก ทางเมืองสระบุรีได้จัดส่งเสาต้นหนึ่งที่มีลักษณะงดงามมาก ล่องลงมาตามลำน้ำป่าสัก แต่มาถึงกรุงเทพมหานครช้าไปเล็กน้อย และได้มีการคัดเลือกเสาเอกไปก่อนแล้ว จึงได้เป็นเสารอง ซึ่งถ้าเสาต้นนี้มาทันเวลา ก็ต้องได้เป็นเสาเอกอย่างแน่นอน เพราะมีลักษณะใหญ่และสวยงามมาก ด้วยความยาว 13 เมตร กว้าง 0.75 เมตร เสาต้นนี้จึงเกิดความเสียใจลอยทวนน้ำกลับขึ้นมา และได้จมลงณตำบลแห่งนี้อยู่ประมาณ 100 กว่าปี ในยามค่ำคืนมักมีชาวบ้านได้ยินเสียงร้องไห้ดังขึ้นมาจากท้องน้ำป่าสัก จึงกลายมาเป็นตำนานเสาร้องไห้ ซึ่งชาวบ้านอำเภอเสาไห้เชื่อว่าเป็นเสียงร้องจากเจ้าแม่ตะเคียนทอง เป็นเรื่องเล่าและความเชื่อมาจนถึงทุกวันนี้ บางคืนในแสงจันทร์สุกสกาว ซุงตะเคียนทองต้นนั้นก็ลอยขึ้นมา หมุนเคว้งคว้างอยู่ในกระแสน้ำ มีคนเห็นแม่นางยืนอยู่บนท่อนซุงนั้น เป็นสาวสวยน้อยนะแน่ง แต่ผิวพรรณซูบเซียวคล้ำหมอง เกศายาวรุ่ยร่ายยุ่งเหยิง ดวงเนตรชอกช้ำก่ำแดง สะอึกสะอื้นร่ำไห้ ปริเวทนาการมิรู้หยุดหย่อน ผู้คนเขาเห็นแม่นางชัดเจน เขาเห็นแม้แต่หยดน้ำตาของแม่นาง เมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2501 ในคืนแห่งความมืดวันหนึ่ง นางเฉลียวจันประสิทธิ์ ชาวบ้านผู้ใจบุญได้ฝันว่า มีหญิงคนหนึ่ง รูปร่างเลือนราง บอกว่าเป็นนางไม้ประจำเสาที่จมน้ำอยู่ ให้บอกสามีเอาเสาขึ้นมาจากน้ำด้วย นายเผ่าผู้เป็นสามีก็ไม่เชื่อ มีคนเล่าต่อกันมาว่า นางไม้ของเสาต้นนี้ได้ไปเข้าทรงกับผู้อื่นอีกหลายครั้ง จนในที่สุดชาวบ้านหลายคนก็ได้ไปร้องขอให้นายเผ่าเอาเสาต้นนี้ขึ้นมาให้ได้ ตามคำล่ำลือ จนนำมาสู่การนำเอาเสาขึ้นมาจากน้ำ เมื่อวันที่ 23 เมษายน พุทธศักราช 2501 และในวันนี้เองได้รับคำบอกเล่าจากนายจำลองขาววรรณะว่า ในวันที่ 23 เมษายน ปีพุทธศักราช 2501 แดดร้อนจัดมาก ขณะที่กำลังนำเสาขึ้นจากน้ำ ฉับพลันท้องฟ้าก็มืดครึ้มไปหมดทันที มีเสียงฟ้าผ่าดังมาก เป็นประกายสีเขียวไปทั่ว เสียงฟ้าร้องคำราม ทำท่าคล้ายฝนจะตก ทำให้ผู้คนที่มาเข้าร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมาก ต่างตื่นตาตื่นใจและดีใจกันทั่วหน้า ที่สามารถนำเสาศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาจากน้ำได้ในที่สุด ในวันที่ 23 เมษายน ปีพุทธศักราช 2501 เป็นวันที่เชิญเสาไปประดิษฐานที่วัดสูง เวลา 9 นาฬิกา เริ่มพิธีเคลื่อนเสาไปสู่วัดสูง โดยตั้งศาลสูงเพียงตา มีหัวหมูซ้ายขวา บายสี3ชั้น ใช้ด้ายสายสิญจน์ผูกที่เสา แล้วใช้เชือกผูกแพที่รับเสา ให้ประชาชนดึง เมื่อได้ฤกษ์พระสงฆ์9รูปเจริญชัยมงคลคาถา ประชาชนที่อยู่บนฝั่งหน้าที่ว่าการอำเภอเสาไห้ ก็ดึงเชือกแพลูกบวบ ให้เคลื่อนไปทางทิศตะวันออก มีเรือแตรวงนำขบวน มีเรือต่างๆร่วมขบวนอีกเป็นจำนวนมาก เมื่อได้เคลื่อนแพเสามาถึงท่าถนน ข้างโรงสีเสาให้แล้ว ก็ใช้เกวียน4เล่ม ผูกเสาไว้ใต้เกวียน แล้วมัดยอดเสาให้พ้นดินเล็กน้อย ผูกด้วยเชือกโยงเรือขนาดใหญ่ มัดจากเกวียนไปให้ถึงประชาชน เสาก็เคลื่อนไปข้างหน้าด้วยดี เมื่อขบวนมาถึงใกล้ศาลเจ้าพ่อซึ่งอยู่ทางแยกเข้าวัดสูงนั้นแม้จะดึงฉุดอย่างไรเกวียนก็ไม่ยอมเคลื่อนที่ทั้งที่ถนนราบเรียบจึงได้พยายามแก้ไขจนเสียเวลาไปถึง2 ชั่วโมงนายเผ่าจันประสิทธิ์ก็ระลึกได้ว่าเมื่อนางไม้เริ่มเข้าทรงครั้งแรกนั้นได้บอกเพียงว่าใช้สายสิญจน์ให้ประชาชนดึงแทนเชือกจึงได้เปลี่ยนมาใช้ด้ายสายสิญจน์แทนเชือกใหญ่ขบวนเกวียนก็สามารถเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างง่ายดายเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก10 นาทีก็ถึงวัดสูงเมื่อเวลา 14:30 น.บังเกิดความประหลาดใจโดยทั่วกันจากนั้นก็นำเสาประดิษฐานไว้ที่ศาลชั่วคราว ในวันนั้นที่นำเสาขึ้นจากน้ำมีประชาชนมาร่วมพิธีเป็นจำนวนมากประมาณ 30,000 คนนับเป็นวันประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญของชาวอำเภอเสาไห้ที่ต้องจารึกไว้ต่อมาจึงได้สร้างศาลถาวรขึ้นที่หน้าพระอุโบสถในวัดสูงเป็นศาลกว้าง 4 เมตรยาว 15 เมตรมีมุกออกด้วยด้านตะวันออกพื้นคอนกรีตมีฐานก่ออิฐสูงรองรับเสาตะเคียนต่อมาเมื่อวัดสูงได้สร้างศาลาการประเรียนหลังใหม่ขึ้นจึงได้ดัดแปลงศาลาการประเรียนหลังเดิมเป็นอาคารทรงไทยสวยงามและอัญเชิญเสาแม่นางตะเคียนมาประดิษฐานไว้ที่ศาลหลังใหม่เมื่อปีพุทธศักราช 2530 มาจนถึงทุกวันนี้ แม่นางตะเคียนที่วัดสูงอำเภอเสาไห้ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวอำเภอเสาไห้และยังคงได้รับการสักการะจากผู้คนที่เชื่อถือศรัทธามาโดยตลอดเทศบาลตำบลเสาไห้ได้จัดสรรงบประมาณเพื่อส่งเสริมงานประเพณีอาบน้ำแม่นางตะเคียนเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ที่วัดสูงเป็นประจำทุกปีโดยงานจะจัดขึ้นในวันที่ 23 เมษายน มี 3 วัน 3 คืนเพื่อสืบสานงานประเพณีท้องถิ่นให้คงอยู่คู่กับอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีสืบไป อำเภอเสาไห้เคยเป็นที่ตั้งของจังหวัดสระบุรีมาก่อนปรากฏในประวัติศาสตร์ฉบับหลวงวิจิตรวาทการปีพุทธศักราช 2099 ในรัชสมัยของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิได้ทรงโปรดเกล้าให้แบ่งเขตท้องที่เมืองลพบุรีกับเมืองนครนายกเอามารวมกันเป็นเมืองสระบุรีแต่ไม่ปรากฏหลักฐานแน่นอนว่าเมืองสระบุรีตั้งครั้งแรกณที่ใดคงได้ความว่าเมืองสระบุรีตั้งอยู่ที่บ้านหัวจวนตำบลศาลารีลาวปัจจุบันคือตำบลเมืองเก่ากับปรากฏอีกตอนหนึ่งว่าพระยาสระบุรีหรือเลี้ยงดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีได้ตั้งที่ทำการเมืองสระบุรีที่บ้านเมืองเก่าตำบลศาลารีลาว ปีพุทธศักราช 2433 เมื่อพระยาสระบุรีถึงแก่กรรม จ่าเร่งได้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีแทน ได้ย้ายที่ตั้งเมืองสระบุรีไปอยู่ที่บ้านไผ่ล้อมน้อย ตำบลเสาไห้ ด้านทิศตะวันตกของวัดสมุหประดิษฐาราม ต่อมาพระยาสระบุรีหรือเชยดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ได้ย้ายที่ตั้งเมืองสระบุรีไปตั้งที่บ้านเมืองเก่าอีกครั้งหนึ่ง ปีพุทธศักราช 2437 พระราชวรินทร์ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ได้จัดตั้งอำเภอเสาไห้ขึ้น ที่บ้านสระแก้ว ตำบลศาลารีลาว ปีพุทธศักราช 2439 ได้ย้ายที่ตั้งเมืองสระบุรี ไปตั้งที่ตำบลปากเพรียว อำเภอเมืองสระบุรี จนถึงปัจจุบัน เมื่อเมืองสระบุรีได้ย้ายไปแล้วในปีนั้นเอง คือปีพุทธศักราช 2439 ได้ย้ายที่ว่าการอำเภอเสาไห้ไปตั้งที่บ้านไผ่ล้อมน้อย ตำบลเสาไห้ ตรงข้ามกับวัดสูงในปัจจุบัน ห่างจากที่ตั้งที่ว่าการอำเภอเสาไห้ในปัจจุบัน ไปทางทิศตะวันออกประมาณ 500 เมตร ปีพุทธศักราช 2467 ขุนนราภัยพิทักษ์ หรือนายป่วนเขตนนท์ นายอำเภอเสาไห้ พร้อมด้วยพ่อค้าประชาชนได้ร่วมกันพิจารณาแล้ว จึงได้ขออนุมัติต่อทางราชการ ย้ายที่ว่าการอำเภอเสาไห้มาสร้างขึ้นใหม่ในที่ปัจจุบัน โดยนายบุญยงพงษ์บริบูรณ์ได้ยกที่ดินให้ 8 ไร่เศษ เพื่อจัดสร้างที่ว่าการอำเภอและสถานีตำรวจตลอดจนบ้านพักข้าราชการ ลักษณะภูมิประเทศเป็นหนึ่งใน 13 อำเภอของจังหวัดสระบุรี พื้นที่เป็นที่ราบลุ่ม เหมาะแก่การทำเกษตรกรรม การเพาะปลูกทั่วไป มีเนินเขาเล็กหนึ่งลูก ซึ่งสูงกว่าระดับน้ำทะเลเฉลี่ยประมาณ 8-10 เมตร มีแม่น้ำสายสำคัญ คือแม่น้ำป่าสัก ซึ่งต้นน้ำไหลมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์ ผ่านจังหวัดลพบุรี จังหวัดสระบุรี อำเภอวังม่วง อำเภอแก่งคอย อำเภอเมือง และอำเภอเสาไห้ แล้วไหลไปรวมกันกับแม่น้ำเจ้าพระยา ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อำเภอเสาไห้ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของจังหวัดสระบุรี และอยู่ทางทิศเหนือของกรุงเทพมหานคร ระยะทางห่างจากตัวจังหวัดสระบุรีประมาณ 8 กิโลเมตร มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 118 ตารางกิโลเมตร ที่ตั้งและอาณาเขตอำเภอเสาไห้ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของจังหวัด มีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองข้างเคียงดังต่อไปนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอพระพุทธบาทและอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอเฉลิมพระเกียรติและอำเภอเมืองสระบุรี ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอเมืองสระบุรีและอำเภอหนองแซง ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอบ้านหมอ อำเภอพระพุทธบาท และอำเภอท่าเรือของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เรานำมาฝากทุกท่านในวันนี้ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ postjung.com ก่อนจากกันไป อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ถ้าผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และในคลิปหน้าเราจะมาเปิดตำนานกันเรื่องอะไรนั้น รอติดตามกันได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ